ปั่นท่องเที่ยวด้วยเรี่ยวแรงเรานะครับ ตอนนี้ Walking Street แล้ว เที่ยงกับ สี่สิบ นาทีแล้ว อ่าเชื่อมต่อพื้นที่ แหลมบาลีไฮ อ่ะ พื้นที่ที่เป็นท่า เทียบเรือไปเกาะล้านด้วย โอ้หลายเดือนเลยที่ผมมาตรงนี้ โอ้โห นี่นี่นี่ หนึ่งในไกด์ผู้นำเที่ยวปั่นท่องเที่ยว ด้วยเรี่ยวแรงเรา อ่ะ ข้างหลังข้างหลัง นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นข้างหลังข้างหลัง เหมือนปั่นอยู่หัวกระไดบ้านข้างหลังคนข้างหลัง <laughs> นะครับ โอ้ มาครั้งนี้ในมิติของการปั่นจักรยาน อ่า อ่ะ ปั่นท่องเที่ยว ชมเมือง แหล่งท่องเที่ยว เมืองพัทยา แหลมบาลีไฮ อ่า อ่า